ดีคีย์เดียวของคุณทั้งสองก็คือเพลงเพลงนี้ครับ
เป็นเพื่อนเธอไปดูหนังอยู่ด้วยกันตอนเธอเหงาฟังทุกเรื่องราวที่เธอระบายยาวจนเช้าฉันก็ยังยินดีแม้ไม่ใช่คนพิเศษไม่ได้สำคัญสำหรับเธอเป็นคนโทร ปลุกตอนเช้าคอยเฝ้าถามและห่วงใยอยากที่จะรู้ว่าเธอเป็นไงในเวลาที่เธอไม่เหลือใครแม้เธออาจไม่เห็นกันในบางวันที่เธอไม่ทุกข์ใจทำได้แค่เพียงแค่ทุกๆอย่างที่เธอขอจะนานเท่าไรไม่ว่า เมื่อไรก็พร้อมจะยอมทำให้เธอเป็นทุกข์ อย่างให้เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลยฉันก็แค่คนหนึ่งที่เธอต้องการในบางครั้งได้อยู่ตรงนี้ก็ดีแค่ไหนจะหวังอะไรให้มากมายเป็นคนที่เคยแอบรักเป็นคนที่เคยแอบ หวังเป็นคนที่เธอให้ความสำคัญใน วันที่เธอไม่เหลือใครเป็นให้เธอได้ทุกก็ย่างแต่ก็เหมือนไม่มีความหมายทำได้แค่เพียงแค่ทุกๆอย่างที่เธอขอจะนานเท่าไรไม่ว่าเมื่อไรก็พร้อมจะยอมทำให้เธอเป็นทุกข์ อย่างให้เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลยฉันก็แค่คนหนึ่งที่เธอต้องการในบางครั้งได้อยู่ตรงนี้ก็ดีแค่ไหนจะหวังอะไรให้มากมายเป็นทุกอย่างให้ เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลยก็ฉันคองอไม่มีสิทธิ์จะคิดอะไรไปมากกว่านี้ได้อยู่ตรงนี้ก็ดีแค่ไหนจะหวังอะไรให้มากมายจะหวังอะไรให้มากมายเป็นทุก อย่างให้เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลยฉันก็แค่คนหนึ่งที่เธอต้องการในบางครั้งได้อยู่ตรงนี้ก็ดีแค่ไหนจะหวังอะไรให้มากมายเป็นทุกอย่างให้ เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลยก็ฉันคองอไม่มีสิทธิ์จะคิดอะไรไปมากกว่านี้ได้อยู่ตรงนี้ก็ดีแค่ไหนจะหวังอะไรให้มากมายจะหวังอะไรให้มากมาย